สวัสดีนะฮะทุกท่านสวัสดี ผมจะมาอัปเดตงานก่อนเดินทางกลับวันนี้ โปเสร็จแล้วครับ ครึ่งหนึ่งนะ โปแล้วก็กัด ติดหลอดไฟไว้ นี่ฮะ ฝั่งโน้นเหลือไว้เท ปูกระเบื้องก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะปูกระเบื้อง เราจะใช้ช่องนั้นในการขนปูนขนอิฐขนอะไรพวกนี้นะครับขนทรายขนกระเบื้อง นะวันนี้อัปเดตงานก่อนเดินทางกลับ ติดไฟไว้แล้วเผื่อไว้ใช้งานนี่ไฟเป็นแบบ3สีนะ นี่สี3สีติดไว้ นี่ก็เป็นงานก่อนเดินทางกลับ ไป
กำลังสิเอิ้นใส่บ่แม่เปิดไฟเพิ่นเฮือน
มา
ปกติเพิ่นไปอัด
<laughs> มาลงก่อน
ไปเบิ่งระบบไฟ
ลงก่อนนะครับ ไป พักมันนี่เลิกไว วันนี้เลิกไว นี่ต้อง
โอ้ยนี่แหละมันเย็นแล้วเขาใส่ไว้เขาเอลใส่ไว้แล้วไม่ต้องเอา
โอ้ ไปก่อน วับออกมาจากที่ทำงานแล้วนะครับ ก็จะเดินทางกลับบ้านนะฮะ วันนี้ก็ผ่านหน้าวัดเดี๋ยวผมจะ ไปเจอกันที่บ้านนะครับวันนี้ทุกท่าน กลับบ้านแต่วัน นี้เลิกเร็วมากนะเพราะว่า งานมันสุดนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ถ้าจะเริ่มวันนี้เลยมันก็กระเทิน หรือว่ามันจะ ค้างคานะครับประมาณนั้นแหละนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านผมดีกว่าจะกลับบ้าน ไปเจอเด็กๆที่บ้านดีกว่านะครับ วับนี่มาถึงบ้านอย่างไวทุกท่าน วันนี้มาแต่เว้นเนอะ โอ้โหเจ้าอ้วน อ๋อยะ โอ้ยเดี๋ยวค่อยไปดู คุณปุ้ยขนฟลอนก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
ฮะ เรียกว่าคนเก็บฟืน
คนเอาฟืน
ยังไม่ช่วยอีก <laughs> ไฟก็เมื่อย ฮะช่วย กระเป๋าดิ กระเป๋าคือฝุ่น
วันกับเวียกงาน
ค่อยสะพายกระเป๋าค่อยจับค่อยลุกเสียวออกนี่ ค่อยสะพายยังไงเมื่อกี้ มันหลายอย่างเกินค่อยใส่อะไรก่อนไปมั้ย น่ะเห็นไหมไม่รู้อะไรเป็นอะไร
คุณสะพายยังไงก่อน
ไม่รู้
ตกน้ำ
อ่ะโอเคได้แล้วลุยเลี่ยงแล้ว ไปนี่ ขี้ฝุ่น
ไปดูเขาเล่นบอลเขาก็นมดึงๆกันอยู่
ขี้ฝุ่น
โอ้
ไป โอเคเดี๋ยวไปดูเด็กๆเตะฟุตบอลดีกว่านะครับ
อันนี้ขอเคลียร์ฟืนเคลียร์ครัวก่อน
โทน อือ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้โหสามคน เด็กๆสวัสดีครับ อือ เอ้ย นี่ โอ้ หมดกันอ้าวอ้าวนึกว่าไม่ลง
พ่อไม่เก็บเหรอ
<laughs> ตกน้ำ
เฮ้ยปลาช่อน ปลาช่อนน้อย
ครับเล่นเลย พอจะดูเป็นกำลังใจให้ ทำไมไม่เอาประตูมาเล่นนะลูก โอเคแล้วแต่ หนุกแบบไหนก็เล่นแบบนั้น โทน มองอะไร
เฮ้ยพี่ได้ เฮ้ยพี่ได้ พ่อ ดูช็อตเด็ดนะพ่อ คนเล่นกันดีๆ ดีๆ อย่าเล่นเล่นเล่น รู้จักไหม
เอ้ย เอ้ย
เอาดิเกียร์ เฮ้ย มันอยู่ฝั่งนี้
เอ้ย <laughs> วิชาอะไร วิชาดีดดิ้งเหรอ
โดดดีๆ
ไปนั่งดีๆ ก่อน ขอนั่งก่อน เล่นเบาๆ เออ
เห็นไหม แต่ก็วิ่งไม่ทันหรอกวะ ถ้าเรียกเบาๆ
ไปนั่งพักก่อน ดูซุ้ม พ่อทำซุ้มให้ โต๊ะ อันนี้ยังไม่ได้ทา เฮ้ย โอ้ย นั่งผ่อนคลายหน่อย ดูบรรยากาศ ดูเด็กๆ เล่นกิน
สู้ สู้
โอ้โห เอาค้างเลย
ขาไม่ถึงเฉย
เออ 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 ครับ โอ้ย ไม่ถึง
เฮ้ย
ฝุ่น
สู้
อ้าว ลงรถพอดีเลย
เย้ ได้รางวัลที่ 1 800 ล้าน
เออ เออ
อันนี้
เออ <laughs> อ้วนเอ้ย ยิ่งไปเข้าน้ำเกลือมา ยิ่งอ้วนตุ้ยเลย <laughs> โดนน้ำเกลือไปแปดกระปุก <laughs> นมเด้งเลยทีนี้
ดีๆ
ดึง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  เออ
อะไรกันเนี่ย
อ่ะ
สูงเนี่ย
นั่งดู
โอ้ ตันเอาดีๆ
เอ้ย
พี่เกลียดตรงนี้ที่สุดแหละ
เอา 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 ทันไหมนะ
ไม่ตกอีกทางก็ตกอีกทางเลยพ่อ มีสองทางให้ตก
ก็บ้านเรามีทั้งร่อง มีทั้งนา มีทั้งสระ มีทั้งบ่อปลา
สองคนยังเอาไม่ไหวเลยเหรอ พี่ฝั่งนู้นไหม ไม่ ไป มันจะได้ไม่ตก
ไม่ได้
พี่ฝั่งกว้างนี่เอง พ่อรู้ไหมกล้ามขาหนูอ่ะจากการฝึกฝนปั่นจักรยาน
อยากเป็นโรนัลโด้เหรอ โอ้โห
มา
เออ ตกไหม ไม่ตก
หนูบอกแล้วฝีมือหนูเทพ
อ่ะ เดี๋ยวพ่อไปนั่งพักผ่อนก่อนนะ หลังจากเลิกงานมาแล้วก็
อะไรกัน
<laughs> นึกว่าจะโดนหัว บาย สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บู
บ๊ายบาย
เกียร์ ครับ กลับไปที่ร้านก่อนดีกว่า นั่งดูเด็กๆเล่นฟุตบอล ดูคุณปุ้ยทำอะไรนะครับ คุณปุ้ย อ๋อ คุณปุ้ยเป็นคนดัง โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีแล้วเหรอ
เออ มันตั้งแต่ตอนนั้นแหละ เดี๋ยวไปเอนหลังพักผ่อนสักนิดนึงนะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ